สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามา Riverside กันอีกแล้วมา เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ แต่ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มหาราชวังตรงแถวๆนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปดูนกบิน <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ เพราะว่าเรามากันหลายรอบแล้วเนาะ รอบนั้นเราก็พามาเนาะ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะคะ บรรยากาศแถวๆนี้แล้วกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้คนกำลังเริ่มมาแล้วนะ เราจะเทิร์นกล้องแป๊บนึง อ๋อ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นค่ะ อเมซอนที่กำลังจะสร้างนะคะ กำลังสร้างใหม่ อันนี้กำลังสร้างเยอะเลย ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า อืม ใช่ เนี่ยก็จะเป็น สตรีทฟู้ดต่างๆ คนเริ่มมานะคะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะพระบรมมหาราชวัง แต่เรายังไม่เคยไปนะ เนี่ยค่ะ แดดร่มลมตกทุกคนก็จะมาเดินเล่นแถวนี้นะคะ อู้ นี่ค่ะ นี่เยอะมากๆ เห็นไหมคะ <laughs> เอ้ย
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ในช่วงเย็นประมาณ สี่ห้าโมงเย็นก็จะเริ่มมีคนมาขายของ มีคนมาเดินเล่นแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ฝรั่งคุยกับผู้ชายคนนั้นคือเขาเป็นตุ๊กๆนะคะ ที่เขาจะมาขายทัวร์ ซึ่งจะพาไปรอบๆพนมเปญนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ จะมีวัดที่มีลิง มีวัดที่มีพระทองคำ มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ใครอยากจะไปก็บอกเขาได้ แต่เรื่องราคาอีกบอกอีกทีว่าเราไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่าเวลาเขามาขายเราเนี่ย เราบอกว่าเราอยู่ที่นี่เราไม่ซื้อนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะเที่ยวจริงๆแนะนำนะคะ ให้หาข้อมูลมาแล้วก็บุ๊กตุกๆไปเที่ยวเองจะดีกว่านะคะ อย่างนั้นก็น่าจะถูกกว่าด้วยค่ะ
กระป๋องมันบินลงไป อ๋อ ขอบคุณโอน
นี่ค่ะ เราก็จะมีเด็กน้อยๆนะคะ มาขายอาหารนก มาขายของดองต่างๆนะคะ ก็เหมือนที่พัทยาหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ ก็จะมีเด็กๆมาขายของแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่เราว่าจะซื้อหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ จริงๆอาหารดองๆแบบนี้ก็คล้ายๆบ้านเราแหละ แต่ยังไม่เคยซื้อทานเหมือนกันนะคะ ปกติถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราจะไปซื้อในร้านที่เขามีตู้มากกว่า อย่างเงี้ยเรายังไม่เคยลองนะคะ นี่ค่ะนกเยอะมากๆเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เย็นๆนะคะ ก็จะมีคนมาให้อาหารนก เพราะฉะนั้นนกมันก็จะอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราเองก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ เห็นศาลาเหลืองๆนั่นปะนั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปเลยนะคะ นี่จะให้ดูภาพบรรยากาศ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นพระมหาบรมราชวังนะ ปกติเขาให้คนเข้านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดซ่อมแซมอยู่นะคะ ก็เลยไม่ให้คนเข้า นี่ค่ะก็ จะเป็นภาพบรรยากาศต่างๆในช่วงเย็นนะ จริงๆแดดร่มลมตกน่าเดินเที่ยวมากเลยนะคะ ด้านหลังนะคะที่เราเดินผ่านมานะตรงนั้นนะมันจะเป็นสกายบาร์นะคะ นักท่องเที่ยวจะชอบมาเที่ยวกันนะคะ มีร้าน อาหารมีบาร์ต่างๆนะคะ อย่างที่เราเคยเดินผ่านไปตรงโซนที่มีเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นนะคะ เดินตรงนี้ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ เพราะจะมีคนมาเดินมาถามเราเลยว่าจะไปไหน จะ ไปที่ไหนอะไรยังไงจะเดินมาถามตลอดเลยเนี่ยค่ะ ถ้าเราเดินผ่านแล้วตุ๊กๆเขาก็จะถามนะคะว่าเออจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย โชคดีว่าเราอยู่ที่นี่นานแล้วนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันชินนะ จริงๆสถานที่ท่องเที่ยวก็จะประมาณนี้แหละเนาะ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับศาลาเล็กๆตรงเนี้ย หลายคนเลยเข้าไปกราบไหว้ ซึ่งเราเองก็นับถือศาสนาพุทธนะคะ แต่เราไม่ทราบว่าพระที่เนี่ยพระองค์นี้นะคะ มีความสำคัญยังไง ถ้าใครทราบนะคะ หรือว่าใครรู้เนี่ยรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างนิดนึงนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสาวๆวัยรุ่นนะคะ มาขอพรกัน ซึ่งเราเองก็ไม่รู้อีกแหละว่า เอ่อ เขามาขอพรอะไรกันนะคะ ถ้าใครทราบใครรู้เนี่ยบอกนิดนึง เราจะได้เข้าไปไหว้แบบสบายใจนะคะ คือเราไม่ทราบเราก็เลยไม่กล้าเข้าไปกราบไหว้อะไรนะคะ ถ้าใครทราบขอร้องเลยรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างนิดนึงนะคะ เห็นคนกราบไหว้เยอะเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่น่าเดินมากๆเลยค่ะ ดูเดินสบายกว่าด้านนู้นนะ ความรู้สึกนะคะ ลมแรงมากๆในวันที่ไปนะคะ บอกเลยค่ะว่า จริงๆช่วงนี้เวลาไปตอนเย็นน่ะ ก็ระวังฝนกันนิดนึงนะคะ กัมพูชาอย่างที่บอกว่าช่วงเช้าจะแดดร้อนมากๆเลย หลังสี่โมงเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้โห ฝนจะตก แบบหนักหน่วงเลยนะคะ ทุกวันเลย ถ้าวันไหนใครไม่โดนฝนถือว่าโชคดีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันโชคดีของเราอีกวันหนึ่งเหมือนกัน เราคิดว่านะ เพราะตอนนี้ยังไม่ตั้งเขามาเลยนะคะ นี่ค่ะ ของดองก็เต็มไปหมดเลย ถั่วเถอะก็เหมือนที่ไทยเลยค่ะ ถั่วแบบนี้ในกรุงเทพเราไม่แน่ใจว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะ เนี่ยหลายๆคนเขาก็มานั่งนะคะ ซื้อของมากินกัน สำหรับอาหารที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมขบเคี้ยวนะคะ ก็จะเป็นพวกป๊อปคอร์นนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแหนมเปรี้ยวๆ เป็นแหนมปลานะคะ แต่ว่าแหนมที่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาใส่ใบอะไรลงไปด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นใบอะไร เคยทานแล้วค่ะ มันจะเปรี้ยวๆนะ แหนมปลา เอาก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ สำหรับใครนะคะที่อยู่ในพนมเปญใกล้ๆ Riverside ก็ลองไปเดินเล่นนะคะ สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยคืออากาศแดดร่มลมตกกำลังดีเลย เออเรามีเรื่องจะเตือนเหมือนกันนะคะ เวลาเราไปที่เอ่อ Riverside เนี่ยเราเคยเจอปัญหาก็คือ เวลาเรานั่งทานอาหารอยู่เนี่ยอยู่ๆก็จะมีคนมาวากใส่เรานะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน นี่ก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันแปลกดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียและเรารู้สึกว่าไม่สบายใจก็คือเวลาเรานั่งทานอาหารเนี่ยจะมีคนมามองเรานะคะ หรือว่าจะมีเด็กมาขอของที่เราทานอยู่ ไอ้เรื่องของทานเราไม่ไม่ห่วงนะคะ บางทีเราก็ให้ ไปแล้วบางคนก็ไม่พอนะคะมันให้ไปแล้วอยากได้ตังค์เนี่ยบางทีเราให้ของไปก็จะเอาเงินนะคะ อันนี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เออนึงมันเป็นเป็นข้อเสียสำหรับ Riverside นะคะ แต่ว่าภาพโดยรวมแล้วถ้าไม่มีตรงนี้เราก็โอเคนะคะ จริงๆก็นั่งสบายสามารถเดินเที่ยวได้สบายๆนะคะ จริงๆถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็น night market นะ ซึ่งเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันเมื่อก่อนเนี้ยช่วงโควิดเนาะเราพยายามหาเลยเราก็หาไม่เจอนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีแล้วนะคะ ไม่ใช่ฝั่งนี้นะจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลองเออค้นหาใน Grab นะคะ หรือว่า ใน Map ก็ได้นะคะ ตอนนี้คือมีแล้วนะพนมเปญ Night Market นะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ หรือร้านกาแฟ นั่งชิลๆนะคะ ดูแม่น้ำโขงค่ะ แล้วโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของหมอดูค่ะ นี่ใครอยากมาดูหมอนะคะ มาได้เลยค่ะ ซึ่งเราเองเพิ่งทราบเหมือนกันนะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อยากลองดูนะคะ แต่กลัวว่า ไม่เข้าใจนะคะ ที่เขาพูดมานะคะ ก็เลยได้แต่ เดินผ่านไปเฉยๆนะ คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนั่งเป็นโต๊ะโต๊ะซุ้มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆ รู้ว่าเส้นนี้น่ะจะมีคนมาวิ่งนะคะ ในช่วงเย็นๆแล้วก็มีจักรยานนะคะ ซึ่งเราเห็นรอยขีดแบบนี้เราเออเห็นมีจักรยานแสดงว่าเขาให้เราปั่นจักรยานได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเห็นไหมคะ นั่นคือเอ่อลำไยนะคะ ที่นี่ลำไยเยอะเหมือนกันนะ ตามบ้านก็มีนะ เป็นลำไยกัมพูชาเรายังไม่เคยลองเหมือนกัน วันหลังเดี๋ยวจะลองนะคะ ไม่แน่ใจว่าในตลาดมีขายหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆลำไยเราแหละเนาะ ลำไยมันก็ไม่แตกต่าง แต่ว่าที่นี่เหมือนเปลือกเขาจะเขียวกว่านะคะ ถึงแม้ลูกจะใหญ่แล้วกินได้แล้วก็เปลือกเขียวๆนะ บ้านเรามันจะเป็นเปลือกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะเราเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ แล้วบางคนเขาก็จะมาตกปลานะคะ ริมๆขอบเนี้ยค่ะ ด้านล่างนั้นก็จะเป็นที่ขึ้นเรือนะคะสำหรับคนที่ซื้อเอ่อบุฟเฟ่ไว้นะคะ แต่ละ ร้านอาหารแต่ละที่ก็มีที่ขึ้นเรือต่างกันนะคะ นี่เขาก็จะมีสปีดบงสปีดโบ๊ทนะทุกคน นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไหนๆเราก็ออกไปแล้วเราก็อยากให้ทุกคนดูนะคะ ว่าบรรยากาศที่กัมพูชาเนี่ยแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ หาทางออกไม่เจอจริงๆค่ะทุกคน เดินมาไกลมากแล้วนะคะ แต่รู้ว่าขวามือนี้จะเป็นโรงแรมนะ แต่เราก็เข้าไปไม่ได้นะ และระหว่างที่เดินมานะคะ ก็จะเห็นเรือลำนี้ค่ะ เราว่ามันสวยดีนะคะ น่านั่งมากๆเลย ก็จะเป็นเรือบัฟเฟ่เหมือนกันนะคะ ที่เขาเอาไว้ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนนะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากจะมาก็ลองไปติดต่อที่ร้านอาหารดูนะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเรือลำนี้เป็นของร้านอาหารร้านไหนเหมือนกันนะคะ เพราะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ พอเราเดินมาอีกสักแป๊บนึงนะคะ ไม่ไกลมากจากเรือเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะเป็นทางขึ้นเรือแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีทางลงไปนะคะ แล้วข้างๆกันเนี่ยเขาก็จะมีป้ายติดไว้นะคะ หนึ่งคนห้าดอลลาร์นะคะ แถมน้ำหรือว่าเป็นโค้กหนึ่งอันนะคะ นี่ก็จะเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนะคะ ใครอยากจะไปก็สามารถโทรไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แต่เขาไม่ได้บอกราคาเกี่ยวกับอาหารนะคะ แต่เท่าที่เราทราบมาก็คือถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยหนึ่งคนสิบสามดอลลาร์ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะใกล้เคียงราคานี้นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่อยากทานอาหารก็นี่ค่ะ ราคาหนึ่งคนต่อห้าดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ประมาณนี้นี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินออกไปแล้วนะคะ จะเห็นทางออกลิบๆนั่นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใช่เลยค่ะ ตรงนี้คือทางออกนะคะ แล้วก็จะเป็นเรือข้ามท่าด้วยนะคะ ก็จะมีรถ มีมอเตอร์ไซค์ มีรถใหญ่ รถตุ๊กๆนะคะ ลงไปในเรือลำใหญ่ๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกโป๊ะไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ต่อคันเนี่ยน่าจะประมาณ หกพัน เรียวนะ เขาก็จะมีคนยืนเก็บอยู่นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยที่แฟนกำลังเดินไปเป็นห้องน้ำนะคะ ถ้าใครนะคะจะเข้าห้องน้ำก็สามารถมาเข้าตรงนี้ได้นะคะ เดินมาจนสุดทางเลย แล้วก็ห้องน้ำอยู่ริมนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับคนที่จะข้ามท่านะคะ ก็จะมีคนมายืนเก็บเงินอยู่แบบนี้นะคะ ก่อนที่จะลงไปนะ ก็จะต้องจ่ายเงินก่อนนะคะ นี่ค่ะออกมาข้างนอก <laughs> ก็จะเห็นสองสาวนี้นะคะ บกไม้บกมือค่ะ นี่เด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปด้านนอกถนนเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาบนถนนใหญ่แล้วนะคะ ซึ่งมีตึกเต็มไปหมดเลย ตรงนั้นเป็น Naga world นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป Naga world แต่เราบอกก่อนนะคะว่า Naga world เนี่ยเขาไม่ให้เราถ่ายรูปหรือว่าเอากล้องเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะตรวจเราเยอะมากๆ เขาขอเลยว่าไม่ให้เราถ่ายนะคะ ซึ่งด้านในก็จะเป็นคาสิโน ถ้าใครเคยไปที่ฮ่องกงนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเวเนเชียเลย ตกแต่งไว้สวยงามมากนะคะ ด้านในเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปมาให้ดูแล้วกันนะคะ นี่จะเป็นด้านในนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้เราเอากล้องเข้าไปแค่นั้นเอง เพราะว่ามันเป็นสถานที่คล้ายๆคาสิโนอย่างที่บอกนะคะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็จะเอามาให้ดูเฉยๆว่ารอบๆพนมเปญช่วงเย็นๆนะคะ จะเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ